สวัสดีครับ นี่ มาดู ไม้งิ้วดำแกะ นะครับ มาดูไม้งิ้วดำแกะเป็น พระศิวลีกันนะครับ มาเป็นแกะเป็นพระศิวลีกัน นะครับ องค์นี้ ศิลป์สวยครับศิลป์สวย นะครับ ความเก่าเอ่ยอะไรเอ่ยสวยงามมากนะครับสำหรับ คนที่ชอบงานแกะงานมือแบบนี้นะครับ เป็นไม้งิ้วดำแกะนะครับ แบบนี้ สวยเดิมมากๆนะครับ นี่ครับ สวยเดิมมากๆหนาๆเลยนะครับ หนาๆล่ำๆเลยนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ก็เห็นจะไม่มีใครเกินพระศิวลีนี่แหละนะครับ นี่ มีทั้งบาททั้งกาน้ำทั้งอ๋อครบครันเลยนะครับ ครบครัน สวยงามครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังหน้าเก็บหน้าสะสมนะครับ หน้าเก็บหน้าสะสมนะครับ แบบนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ ติดต่อ ผมได้ ช่องทางง่ายๆก็ทางไลน์นะครับ หรือไม่ก็ทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook ที่ลงเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มาถึงนี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระ ศิวลีคืบนะครับ แบบนี้ เป็นพระศิวลีคืบแบบนี้นะครับ ถักลวดนะครับ ลงรักถักลวด แบบนี้ นะครับ ถักลวดไว้นะครับ ก็สวยคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ ก็สำหรับ พี่ๆที่มองหาพระ ศิวลีบูชา ศิวลีคืบนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ นี่ครับ <coughs> สวยๆเดิมๆดูง่ายนะครับ สวยๆเดิมๆดูง่าย ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ แบบนี้ นะครับ นี่ครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคนที่ชอบพระแท้ <coughs> ครับ เราจะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ